เครื่องยนต์ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ คูโบต้านะคะ นิ้วสภาพทำสีแล้วก็โครงช้างเหล็ก ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะคะ มาอุดหนุนนะคะ ถึงหน้าร้านเลยร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ เราจัดจำหน่ายนะคะ รถไถเดินตามอุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์ทำนาค่ะ มือหนึ่งมือสองสนใจ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด นะคะ ตัวนี้ก็ทดสอบระบบนะคะ พร้อมติดตั้งใส่โครงนะคะ เครื่องยนต์ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ อันนี้คุณพี่เดินทางมารับถึงหน้าร้านนะคะ ลูกค้าอยากเดินทางมานะคะ สามารถปักหมุดนะคะ พิมพ์ location พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าได้เลยค่ะ อยากได้เครื่องยนต์ไว้สูบน้ำไว้ทำนานะคะ ใช้งานอเนกประสงค์ค่ะ นี่นะคะ เซตนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนโครงตัวนี้ลูกค้าซื้อล้อใส่เพิ่มนะคะ ถ้าเป็นโครงช้างเหล็กก็ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ สนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ บรรยากาศหน้าร้านร้านสมคิดการค้า นะคะ ขอบคุณพี่ชายนะคะ ตัวนี้ซื้อขุบนะคะ ขุบรถไถเดินตาม ขุบรถไถเดินตามขนาดเมตรยี่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นขุบเดินตามเอานะคะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ คุณ